รู้กันหรือเปล่าครับ ตัวละคร Steve เห็นหน้าตาเขาดูซื่อบื้อแบบนี้ แต่เขาโคตรดังเลยนะ จนได้เป็นแขกรับเชิญในเกมอื่นๆด้วย จะมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ Super Meat Boy ออกมาเป็นตัวละครให้เล่นเลยครับ มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Mister Minecraft Super Smash Bros. Ultimate หนึ่งในตัวละครไม่สิ อันดับหนึ่ง ตัวละครที่โกงที่สุดในเกม เจอคนเล่นเป็นมีร้องอ่ะ แถมพอชนะยังแอคสร้างบ้านโชว์ด้วย Microsoft Solitaire Collection เป็นลายไพ่ธีม Minecraft ครับผม ส่วนของ Steve คือไพ่คิงดอกจิก Microsoft Mahjong เหมือนกันกับอันที่แล้วครับ แต่รอบนี้เป็นไพ่นกกระจอกธีม Minecraft Just Dance Plus รอบนี้ไม่ขุดแร่แล้วครับ เป็นนักเต้นตัวนำในเพลง Pig Step และล่าสุด Sonic Racing Cross World Steve บอกขับเรือไม่มัน เอารถรางมาซิ่งดีกว่า ใส่เกียร์ซิ่งทะยานข้ามโลก จัดเต็มทั้งสนามทั้งตัวละคร Creeper มาไงเนี่ย อยากให้ Steve ไปโผล่ในเกมไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ